โอ้เย่ เอาต้องบอกไปครับผมนะมือนี้เขาจะมาทำกันสวมชุดเดี๋ยวละหรรษาเจ้าปลาน้อยเลยนะ
Yeah.
หรรษาเจ้าปลาน้อยไม่ต้องจัดเต็มแฟชั่นสุดน่ารักแต่ ที่อยากให้เธอมาฮักกันโอ้บายกอดสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้เท่านั้น กดลงไปกล้องนี้ยี่สิบห้าเพชรพี่น้องกดเข้าไปนี่ชุดไม่ใช่นี่นะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผมนะฮะเดี๋ยวทำการซุ่มนะมันสามารถเอาโทเค็นไปแลกได้พร้อมนะมันต้องมีโทเค็นไปแลกเอา เข้าไปครับผมนะเอาจัดจะกล้องไม่ต้องเพชรทำมีเท่าไหร่เมื่อกี้เมียน้อยคอยจัดการมาให้เมียน้อยคอยจัดการมาให้นะเมียน้อยคอย
โอ
ปากพี่น้องนะ
้ของแท้ตัวนี้
บางคนว่าแต่ไอ้ใกล้ตัวไอ้ใกล้ตัวว่ะแม่นว่าเมียน้อยจะเป็น จี เอ็ม ไม่ดีบ่ไอ้เพื่อน ว่าถ้าคอยตัวเป็นไหนวะไม่ได้ตัวพี่น้องนะ ตั้งแต่ประมาณแปดคนเนี่ยเมียน้อยคอยอยู่ในทำงานอยู่กาลินานะ เอาเพชรผมมีอยู่ที่หกหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบแปดเพชรพี่น้องนะเดี๋ยวผมจะมาทำการซุ่มเลยพี่น้องนะนะฮะไปจัดไปไม่ต้องแก้ว
Yeah.
เมียน้อยกับข่อยกับทำงานกับร้อยๆแบบโทรบอกเอาเพชรมาให้แน่เด้อเพื่อนนะ เนี่ยส่งมาเลยครับเดี๋ยวจัดให้สามดอกดอกแรกนี่นะก็เอาเอามาให้โหลด ไปครับจัดพี่น้องสิบกองครับเปิดไม่ต้องว่าวดูพี่น้องสวยครับเอออันนั้นร้อยอันบุได้เลยสิบกองผ่านไปครับเอายี่สิบกองมาจัดไปยี่สิบกองให้ห้าสิบกองครับผมให้ห้าสิบกองเอาสามสิบกองผ่านไปบ่ออกดอกห้าขวดสามสิบกองผ่านไปสี่สิบครับ สี่สิบผ่านอัพห้าสิบไปต่อเลยครับห้าสิบครับยาวไปครับผมนะสวยสวยกดไลค์เลยนะพี่น้องนะ สวยแรกเลยแต่ละ บอได้ได้ปะ
Hello, motherfucker.
ห้าสิบกองแล้วพี่น้องนะห้าสิบกองได้เก้าสิบอัน นะฮะผมไม่รู้ว่าเบิร์ดเพชรเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปซุ่มอีกสิบกองเดี๋ยวผมไปซุ่มอีกสิบกองเป็นหกสิบกองพอดี จัดเลยเป็นหกสิบกองนะสุดเนี่ยจัดพี่น้อง เออสวยหกสิบกองได้แน่นอนแรก แรก
Wow!
ร้อยหนึ่งพอดีหนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะหนึ่งร้อยหนึ่งนะผมกด แม็กโอ้แบบ
Wow.
ได้แล้วเหรอ
Oh no!
ทำไมมันง่ายจังเลย <laughs> ง่ายตัวบักคาเพชรมึงหลายเนาะพ่อเนอะสวยได้ลองได้สุดกับประมาณอีพีออกพวกไปครับเบิดประมาณหกสิบกล่องนะครับสำหรับผมหมดหกสิบกล่องไปน้องกดไปไปน้องบ่เปิดเทือบ่เปิดเทือออกก่อนเดี๋ยวคำนวณเพชรจะบึงครับ หกสิบกล่องครับหนึ่งพันห้าร้อยเพชรนะผมนะหนึ่งพันห้าร้อยเพชรเรื่องหนึ่งพันห้าร้อยเพชรเด้อสุดเนี่ย
Okay.
ไปบอกมูนะไปบอกมูนะเราเบิดพันห้าเท่านั้นแหละวะนะครับห้าร้อยบาท อ่าตีเป็นประมาณห้าร้อยบาทใช่ไหมนะประมาณห้าร้อยบาทนะผมนะสูตรนี่ป๊าดป๊าด
No.
ไปซื้อเสื้อแท้ใส่ไม่ได้สามตัวคนบ่ บ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่างเนาะเสียบเสยประมาณนี้เลยพี่น้องนะ เนี่ยกดไลค์ให้ได้พี่น้องนะกดไลค์ให้เนี่ยเดี๋ยวสูนะกดทำไมสูกดแม่เว้ย <laughs>